ครับผม เราจะมาสอนวิธีทำ quest ดาบ Excalibur นะฮะ <coughs> แผนที่ตรงนี้ใกล้ๆชาย นะฮะไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเหมือนกัน ก็ตามแผนที่เลยแล้วกัน ครับผม เดี๋ยวพาเริ่มทำเลยมันจะให้เราตีแคมป์
Hey, do you know what?
monster 3แคมป์
Neither do I. I
เดี๋ยวเรารีไปเลยเดี๋ยวข้ามไป ตอนตีนะฮะ
already forgot.
ตอนนี้เราก็มาถึงแคมป์ที่1แล้วนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยมีสระน้ำเนี่ยนี่แคมป์ที่1ซัดก่อนแคมป์นี้ค่อนข้างยากหน่อย การันตีด้วยผมเองเลย
Orders given.
ใช้ไปเลยที่คิว
Orders received. Wheel of life. <sighs> Faster.
ใช้ combo skill ท่าก็จะไวขึ้นนะฮะ สายฟ้าบวกน้ำได้เปรียบอยู่แล้ว ควรครับผมเห็นไหม ฮะหนึ่งชั้นก็จะปลด ใช่ครับผม โอเคเสร็จไปหนึ่งอันแล้วไปอันต่อไปกันเลยครับ เอาละครับเราก็มาถึง ดันที่3กันแล้ว กดเต็มนี่ฮะอยู่ตรงนี้เลยข้างๆกันเลยนี่ฮะเห็นไหมฮะเนี่ยผมซูมให้ดู ลุย ครับผม ปลดไปแล้วเหลือชั้นสุดท้ายคราวนี้ ฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปดู ดันสุดท้ายกันเลยนะฮะ
Faster? Okay, faster.
ครับแล้วก็มาถึงแล้วดันสุดท้าย เห็นไหมฮะในแผนที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย กลมๆเนี่ยฮะใช่ ไปดูเลย
Ready when you are. Don't get frostbite. With the wind!
แล้วตีไปเรื่อยฮะตีให้มันทันเวลา
Faster? Okay.
เดี๋ยวน้อง ตีเก่งอยู่แล้วไม่รู้ชื่ออะไรนะอ่านไม่ออก ตีน้องเคทีไปแล้วกัน จัดการลูกกระจอกก่อนเก็บบอลไว้ทีหลัง เพราะน่ารำคาญที่สุดในโลก
Ha. Rise.
งัดมันงัดมัน
Ha.
ตีตูดมันตีตูดมัน ฟาดอัดเข้าไป ไม่ได้มีอะไรหรอกฮะบอสเบบีเบบี ครับผมทีนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เอาตัวน้ำแข็งยัดเข้าไป อ่ะฮะ ทีนี้เราก็เสร็จ quest สามวันลงไปเก็บกล่องได้เลยครับผม ครับผมทีนี้ก็เสร็จ quest ดาบเอ็กคาลิเบอร์ ในตำนานเรียบร้อยแล้ว ชื่อ quest ตามนี้เลยคลายผนึกสุสานดาบ ขอบคุณที่ติดตามครับ